สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนคืนนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ ชีวิตของคนภูดอยผู้หนึ่งครับ กับความใฝ่ฝันในฐานะของนักเพลงคนชายขอบ ซึ่งคุณโดมสัมพันธ์เนนรอดที่ปัจจุบันกำลังอยู่ระหว่างการอุปสมบทที่บ้านเกิดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จะพาท่านผู้ชมติดตามชีวิตของชายผู้นี้ตั้งแต่บนพื้นราบนะครับ กลางเมืองเชียงใหม่ ไปจนกระทั่งเดินทางไกลในฐานะของนักเพลงพเนจร ไปสู่แผ่นดินถิ่นเกิดที่หมู่บ้านแสนใจ อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้วยปณิธานด้วยความมุ่งมั่น ที่จะปลูกสร้างจิตสำนึกให้ผู้คน รักหวงแหนและเห็นคุณค่าของแผ่นดินถิ่นเกิดครับ
什么又不养嘛独立啊？有看了小嘞呀呀，啊嘞，什么米呀我开崩。
ครั้งหนึ่งพื้นที่แห่งนี้เคยเลื่องชื่อในฐานะแหล่งปลูกฝิ่นและอาณาเขตสำคัญของแหล่งผลิตยาเสพติด คนจำนวนไม่น้อยในหมู่บ้านจากหายไปอย่างไร้ร่องรอย เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจบาป หลายครอบครัวต่างวิตกกังวลว่าลูกหลานของตนนั้นจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรธุรกิจการค้ายาเสพติด ทางเลือกของพวกเขาก็คือการส่งลูกหลานลงมาใช้ชีวิตอย่างพื้นราบ โดยหวังว่าจะสามารถสร้างโอกาสในชีวิตที่ดีกว่าได้ อเล็กซ์หรืออากาโหลจือเปาะ ชาวเขาเผ่าอาคาก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น อาเล็กซ์มาใช้ชีวิตอย่างพื้นล่างตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบ เริ่มจากอาศัยวัดแห่งหนึ่งนั้นเป็นที่พักพิง และฝากท้องขณะเล่าเรียน กระทั่งเวลาผ่านมา 20 กว่าปี ชีวิตที่ดีกว่าของอากาโหลจือเปาะก็คือการได้รับการศึกษาแค่เพียงน้อยนิด และสามารถสร้างชีวิตครอบครัวที่มีลูกชายวัย 5 ขวบ1 คน ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่กับฝรั่งวัยหลังเกษียณอายุ ในฐานะคนเฝ้าบ้านและคนรับใช้ในย่านสันติธรรมกลางเมืองเชียงใหม่ แต่ทว่าชีวิตกว่า 20 ปีบนพื้นราบไม่มีวันใดเลยที่คนหนุ่มจากภูสูงผู้นี้จะไม่เคยครุ่นคิดถึงการทำงานเพื่อลบล้างตราบาปของแผ่นดินถิ่นเกิดเมื่อครั้งอดีตที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอาณาเขตของยาเสพติด เพื่อให้ผู้คนได้หันกลับมามีส่วนร่วมในการสร้างจิตสำนึกและฟื้นฟูเพื่อตอบแทนคุณค่าของแผ่นดิน
ผมก็ สืบสานปณิธานของปู่เพื่อสนองงานพระราชดำริ ในอดีตเนี่ยมี เรื่องต่างๆนานาว่าไม่รู้คุณของแผ่นดินบ้างอะไรบ้างนั่นคือสิ่งเหล่านี้คือ ที่ผมทำเนี่ยคือล้างตราบาปให้ เท้าแสนใจด้วยแล้วก็หลายๆคนนะ ผมเชื่อว่า คนอาขาหรือชนเผ่า ก็ไม่สิ้นคนดี อย่างน้อยเราก็ได้ประกาศเจตนารมณ์ ให้กับสังคมว่า มันไม่ใช่มีแค่คนไม่ดี ผมเชื่อว่าทุกคนทำดีได้
และวิธีการที่เขาเลือกก็คือการบอกกล่าวเรื่องราวเจตนารมณ์และปณิธานโดยใช้บทเพลงที่เขาเขียนขึ้นนั้นเป็นสื่อในการบอกเล่าปณิธานของตนเอง
ยอดภูเขาทุกภูเขานั้นมีความหมาย มีรอยพระบาททรงเสด็จไป ทุกยอมยา เพื่อช่วยเหลือ น้องพี่ชนเผ่าผู้ยากไร้ สร้างอาชีพสร้างโครงการนั้นมากมาย
ให้ความรู้ให้การศึกษากับเราชนเผ่า สร้างความฝันให้ผมหน่อยนะฮะผมมีความใฝ่ฝันที่อยากจะปลุกพลังรักแผ่นดินนะฮะ สร้างความฝันให้กับคนยากไร้หน่อยนะครับ มีความใฝ่ฝันที่อยากจะทดแทนคุณของแผ่นดินนะฮะ
ปณิธานความฝันและบทเพลงของชายหนุ่มผู้หันหลังให้กับภูสูงเพื่อลงมาใช้ชีวิตอย่างพื้นราบของนักเพลงผู้นี้จะเป็นอย่างไรและจะเป็นจริงได้หรือไม่ ทำไมคนป่าคนดอยอย่างเขาจึงมีความศรัทธาและสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินถิ่นเกิดอย่างท่วมท้นจิตใจ และทำไมนักเพลงอย่างเขาจึงมีความใส่ใจในภารกิจที่ต้องการที่จะสร้างจิตสำนึกให้กับผู้คนมากกว่าผู้ประกอบอาชีพนักสังคมสงเคราะห์บางคน เรื่องราวชีวิตของข้าแผ่นดินผู้เป็นเพียงคนป่าคนดอยคนนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้ครับ
แต่บัดนี้ประเทศชาติถูกคุกคาม ด้วยยาเสพติด ทำร้ายประเทศชาติ ถึงเวลา ที่พี่น้องชาวชนเผ่า ลุกขึ้นสู้ เพื่อปกป้อง ลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด ความมืดมิดสิ้นลายอนาคต